ชาวระนอง นะครับอายุห่างกันเนี่ยเกือบ3
อืม
ปีเลยนะ
โอ้โห
รุ่งกิจเนี่ยเพิ่งอายุ16ย่าง17เอง
โอ้ถือว่าเด็กมากนะฮะ
เด็กมากนะแล้วถ้าไฟนี้เนี่ยชนะเพชรดำเนี่ยการันตีเลยว่าค่าตัวเนี่ยขึ้นแสนแน่
แหมก็อีกแค่เอื้อมเองนะครับไฟเดียวเท่านั้น
ๆนะครับ ส่วนเพชรดำเนี่ยอายุ19ย่าง20ละ นะครับ
ก็ดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับเพชรดำก็ชนะคะแนน VIP นะครับแพ้คะแนนชนะศึกกกรรมนาถแพ้คะแนนรถถังจิตเมืองนนท์ล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนมาคัสคอเบิร์กนะครับในศึกท็อปคิงส่วนด้านรุ่งกิจนะครับก็ชนะคะแนนเก่งกล้าปอเปกโก้ชนะคะแนนกล้าศึกเพชรจินดาชนะคะแนนเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ล่าสุดชนะคะแนนชนะศึกกกรรมนาถโอ้โหฟอร์มนี่สดจากไร่เลย ต้องว่าสดจากภูเก็ตเลยใช่ไหม
สดจาก ระนองพี่ระนองแต่ไปซ้อมอยู่ที่เกียรตินดี
ระนอง ผมเห็นหมอเบสกำมลาเนี่ยกำมลาหาดกำมลาไงภูเก็ต
ถูกต้องถูกต้อง นะครับโอ้โหดูครับวงในนะครับผมคู่นี้เลยเปิดขึ้นมาให้ทางด้านเพชรดำเนี่ยได้เปรียบถึง10-9เลย นะครับ
นี่ก็ถือว่ากระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นก็ดีกว่า แต่ว่าก็เจอกับนักมวยดาวรุ่งขึ้นมาครับรุ่งกิจ
ดูครับมีหมัดมีศอกแรกกันแล้วครับตอนนี้ ซ้ายสโลไลฟ์นะครับผมเจอกับรุ่งกิจนี่ซ้ายหนักแรงเหมือนกันครับดูครับดักจังหวะ
ดูว่าเพชรดำครับก็ซ้ายเบอร์หนึ่งของเพชรยินดีในยุคนี้ฮะ ก็ดูว่าจะสามารถที่จะคว้าเข็มขัดเส้นนี้ได้หรือไม่ครับส่วนรุ่งกิจนี่ครับ ก็มวยเข่าแข็งแรงยกต่อไปเนี่ยแหละครับยกนี้นี่ ยกทำการของรุ่งกิจแล้วครับ
ตอนนี้นี่สถานการณ์นี่ยังสูสีอยู่ครับยังมองไม่ออกครับลุยต่อครับดูครับชิงจังหวะทั้งคู่ครับนี่มีหัวซ้ายมาเพชรดำรุ่งกิจนี่ช่วงหลังนี่เก็บมวย120ต้นๆเนี่ยเก็บมาหมดแล้วครับกล้าศึกเนี่ยก็เก็บมาแล้วชนะศึกก็เก็บมาแล้วมาเหลือเพชรดำเนี่ยแหละครับลุยต่อเลย วงในตีขวาเข้าไปของถนัดของชอบรุ่งกิจพยายามเด้งตีเพชรดำก็มีลูกแก้มาแล้วครับไม่ปล่อยให้ตีง่ายๆครับ เพชรดำ
วงในก็ดูว่าไม่ให้เสียเปรียบมากนะครับดูจากตรงนี้เนี่ยรูปร่างทั้งคู่ก็ดูว่าทางเพชรดำก็ไม่ได้เตี้ยกว่ากันมากเท่าไหร่นะฮะ
ครับโอ้ดูครับซ้ายตามโอ้นี่ครับเจอขวาคืนโอ้โห แม่ลุงกิจแกรออยู่แล้วครับซ้ายดักเข้าไปอีกที ต้องดูครับซ้ายกับซ้ายซ้ายไหนจะถึงก่อนงานซ้ายมาอีกแล้วครับเพชรดำ ลุงกิจดูยังคิดช้าทำช้าอยู่นะครับตอนนี้ลุงกิจ
เหมือนซ้ายของเพชรดำก็ออกเป็นธรรมชาติสวยงามครับ แล้วก็เตะแม่นด้วยครับ คือรุ่งกิจเนี่ยถ้าช้าอยู่วงนอกเนี่ยอาจจะเสร็จเพชรดำได้นะครับต้องเล่นวงในแต่ว่าดูเพชรดำนี่ก็แก้ทางมาดีนะครับ
วงในก็ไม่เสียเปรียบเลยครับตอนนี้ซ้ายยัดเข้าไปอีกทีแม่แกบอกว่าวันนี้ซ้ายไม่ slow life แล้วนะครับถ้า slow life เนี่ยเสียโบ๊ทไม่ให้กลับบ้านด้วยครับ ดูครับ วงในล็อกได้ตีซ้ายพยายามจะหักให้ลงไม่ลงครับมีเข่าตามแม่ดูครับแต่เพชรดำแกไม่ยอมลงครับโอ้ดูครับยังเหนียวอยู่ซ้ายคืนไปอีกทีซ้ายไปอีกทีโอ้โหดูครับซ้ายไปสองแข้งครับเต็มๆเลย
โอ้ขยันเตะแบบนี้ครับต้องบอกว่าน่ารักน่าลุ้นทีเดียวครับสำหรับเพชรดำครับนี่ครับซ้ายแล้วครับโอ้จะเข้าข่ายซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่าครับโอ้โห ดูครับเข้าเชือกบ้างครับตีเข้าไป มีจับเชือกนิดหน่อยครับกรรมการก็แยกออกมาครับวงในเนี่ยต้องบอกว่าถ้าอยู่นานๆเนี่ยคือ ก็น่าจะเป็นเกมของรุ่งกิจครับแต่ตอนนี้เพชรดำไม่ให้จับไม่ให้เข้าถึงตัวแล้วครับ โยกโยกครับหาจังหวะอยู่ครับโยกแล้วซ้ายครับนี่ครับ เตะติดบ้างเข้าบ้างก็ถือว่ายังดูดีครับ ส่วนรุ่งกิจก็ยังดูว่าไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะฮะ โอ้วงในที่เคยเป็นทีเด็ดความแข็งแรงหักเหลี่ยมนี่ก็ยังมีไม่เห็นเท่าไหร่
นะครับ หมดผ่านไป4ยกนี่เพชรดำนี่ได้เปรียบอยู่ประมาณ4ช่วงตัว โอ้มองแล้วนี่แข้งซ้ายนี่เอาเรื่องนะครับเพชรดำวันนี้อ้าวเจอเข้าไปวงในตีตีเข้าไปอีกทียังไม่ไกลครับรุ่งกิจบอกยังไม่ไกลยังตามทันอยู่ ยก4ที่ทำไปได้ชุดใหญ่ครับรุ่งกิจนี่ต้องเอาคืน เดินเข้าไปขยับเข้าไปครับดูครับเดินหน้าแล้วซ้ายคืนกลับไปเพชรดำแต่เข้าไปในได้แล้วครับตีได้ไหมตีได้ไหมแม่ยังตีไม่ได้ครับดูครับยังตีไม่ได้ครับ
โอ้คือวงในทีเด็ดของรุ่งกิจเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ครับไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับโอ้โห คือเพชรดำเนี่ยน่าจะแก้ทางมาดีครับแล้ววงนอกมีซ้ายนะครับ ลองดูวงในอีกสักชุดครับรุ่งกิจทำได้ไหมเนี่ยฮะคือพอเราตีแล้วเนี่ยมันไม่ชัดเจนครับ มันคือมันไม่มีน้ำหนักนะฮะโอ้โห
ใช่เพชรดำนี่แกก็ขวางไว้
กรรมการหรือว่าเซียนมวยเนี่ยก็ ดูไม่รู้ว่าจะให้คะแนนยังไงอะนะ
ด่าใส่ความขยันแล้วครับยกนี้ เดินต่อครับรุ่งกิจวิ่งเลยครับเดินไม่ได้ครับว่าดีครับดักชิงจังหวะแล้วครับพยายามไม่ละไม่โอ้เจอซ้ายเข้าไปเต็มๆครับรุ่งกิจโอ้ดูครับแข้งนี้ โอ้
มีซ้ายเติมตลอดเลยนะครับเพชรดำเนี่ยยก5แล้วก็ยังเตะได้หนักแรงอยู่นะ เผื่อนี่ เตะได้อีกสักแข้งไหมครับจะได้ ตัดสินไปเลยครับแต่ว่าตอนนี้ พี่เลี้ยงที่มุมทั้งคู่ครับก็โบกมือแล้วครับ ก็อยู่ที่อาการมวยครับนี่ครับคือไอ้ที่เต้นๆเนี่ยอาการมวยไง คือมันทุกอย่างมันต้องตัดสินหมดนะครับว่าใคร่จะเป็นได้รับการชูมือครับเพราะว่ามันเบียดกันมา
ใช นี่ครับ
นี่ครับดูอาการของเพชรดำนี่มั่นใจครับอ้าวรุ่งกิจขึ้นบ้างครับอ้าวเฮครับแม่ เดี๋ยวมาดูการตัดสินยังเป็นทางการนะครับตอนนี้กรรมการก็รวมคะแนนอยู่ครับ
ก็ประกาศ
ในเวทีเนี่ยก็มีประกาศคะแนนด้วย
ถูกต้องนะครับ นี่ครับรอฟัง เสียงที่3เรียบร้อยเลยครับโอ้โหไปที่มุมแดงนะครับ 49-48
ครับ
ไม่เอกฉันท์นะครับ2-1 เสียง
แม่ตอนประกาศเนี่ยเห็นสายรายงานมาบอกว่าประกาศให้ลุ้นด้วยนะว่าคะแนนแรกเนี่ยเป็นของรุ่งกิจก่อน
โอ้โห
49-48 แล้วก็มาให้ทางด้านเพชรดำชนะอีก2เสียงหลังครับแม่ถือว่าเฮเกอร์เลยนะรุ่งกิจ
แหมแต่ก็พอใจผลงานครับทางด้านรุ่งกิจนี่ก็มั่นใจครับว่าตัวเองดีพอที่จะชนะได้นะครับแต่กรรมการมองไม่ผ่านครับโอ้โห
นี่มาแล้วครับยอดโปรโมเตอร์ปราบเกียรติ นี่ครับเสี่ยโบ๊ทนะเพชรยินดี ณัฐเดชนะครับนี่
นี่วันนี้ตัดผมเท่มาเลยวันนี้
ก้องพิภพนี่ครับอดีตยอดมวยซ้ายมัจจุราช
โอ้โหนี่มาเป็นเทรนเนอร์
นี่แล้วก็ณร้านกำนันครับนี่ครับ
เป็นพี่เลี้ยงเลย
นี่ก็เป็นตัวแทนจาก WBC คนครับ นี่ครับแม่รอเลยครับแม่เข็มขัดนี่เหมือนเป็นแชมป์โลก
ดูครับ